เผยรายได้ของราชันรุ่นฟลายเวทครับรถถังจิตรเมืองนนท์ในช่วงครึ่งปีแรกปี 2565 ที่ได้มาจากการโชว์ฟอร์ม 2 ไฟต์ล่าสุดครับนี่เป็นบทความจาก ONE Championship Thailand นะครับแล้วก็เป็นบทความของคุณออดดี้ครับเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ครับเผยผลงานของรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับกับการขึ้นชกบนสังเวียน ONE championship ในช่วงครึ่งปีแรกปี 2565 เนี่ยที่เขาโกยรายได้เป็นกอบเป็นกำครับพร้อมกับส่องชีวิตของเขาแล้วก็การวางแผนอนาคตต่างๆครับที่เพื่อนๆน่าจะพอได้เห็นตามหน้าโซเชียลกันบ้างแล้ว หากจะพูดถึงนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จสูงสุดคนหนึ่งครับบนเวที ONE championship คงหนีไม่พ้น The Iron Man รถถังจิตรเมืองนนท์นักมวยไทยขาบู๊วัย 24 ปีจากอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงครับที่เขาได้ไต่เต้าจากความยากลำบากกระทั่งขีดสุดจนวันนี้นะครับก็ถือว่ามาถึงจุดที่นักมวยไทยหลายๆคนอยากจะก้าวมาละนะครับเพื่อนๆรู้จักกันเป็นพวกซุปเปอร์บอลพวกบัวขาวพวกนี้เนาะแล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะมีรถถังนะครับที่เป็นไอคอนของมวยไทยสำหรับชาวต่างชาติจะได้ชื่อว่าประสบความสำเร็จนะครับแต่รถถังก็ยังตัดสินใจพุ่งชนความท้าทายใหม่ในปี 2565 โดยการหันไปชกในกติกาพิเศษมวยไทยและก็การต่อสู้แบบผสมผสานนะครับไฟต์นั้นเป็นการวัดฝีมือกับเจ้าตำนานแชมป์โลก 12 สมัยผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลอย่างไมสตี้เมาส์นะครับหรือว่าดิมิเทสจอห์นสันในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาถึงแม้กำปั้นขาบู๊ชาวไทยจะเตรียมตัวมาดีแค่ไหนนะครับรวมถึงพยายามสู้สุดใจชนิดที่ยอมหลับไม่ยอมแท็บนะครับแต่ด้วยประสบการณ์ที่เป็นรองครับทำให้เขาไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของดีเจได้นะครับก็โดนรัดคอพ่าย submission ไปในยกที่ 2 เท่านั้นหลังจากใช้เวลาหลบเลียแผลใจไม่นานครับรถถังก็กลับมาชกใหม่ในกติกาที่ตัวเองถนัดเพื่อเป็น1ใน8ขุนพลลงชิงชัยศึก ONE มวยไทยเวิลด์กรังด์ปรีซ์รุ่นฟลายเวทเพื่อที่จะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเขาคือแชมป์ผู้ไร้เทียมทานอย่างแท้จริงและด่านแรกที่เขาเจอนะครับในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมารถถังก็ทำให้เห็นอีกครั้งว่าเขาคือของจริงบนเวทีครับเมื่อเป็นฝ่ายไล่ทุบเอาชนะจาคอบสมิธคู่ต่อกรหน้าใหม่จากอังกฤษครับที่ประเดิมสังเวียน ONE ครั้งแรกไปอย่างขาดลอยและก็ขยับสถิติไร้พ่ายในกติกามวยไทยเพิ่มเป็น 11 ไฟต์ติดต่อกันตีตั๋วเข้าสู่รอบตัดเชือกพร้อมกับคว้าโบนัสก้อนโตไปเป็นของขวัญอีกด้วยครับจากฟอร์มแกร่งเกินต้านครับทำให้แชมป์โลกชาวไทยสามารถโกยเงินจากการชกทั้ง2ไฟต์ไปหลายล้านบาทแค่เพียงช่วงครึ่งแรกของปี 2565 เท่านั้นนะครับโดยแบ่งเป็นค่าตัวสูงถึง 7 หลักในแต่ละไฟต์บวกกับโบนัส 50,000 ดอลลาร์หรือว่าประมาณ 1.7 ล้านบาทนะครับซึ่งถือเป็นรายได้ที่ใครเห็นแล้วต้องอิจฉาที่เราเห็นกันก็มีรถถังซื้อทองให้พ่อกับแม่เนาะแล้วก็ซื้อบ้านราคา 4.8 ล้านบาทให้กับตัวเองนะครับนี่ไม่รวมมูลค่าของตกแต่งนะครับที่คาดว่าจะอยู่ราวๆ1ล้านบาทพูดมาถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็คงจะพอจะเดาๆกันได้แล้วนะครับว่ารายได้ของรถถังในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเป็นประมาณเท่าไหร่นะครับก็จะบอกอย่างนี้นะครับ รถถังเองนะครับมีค่าตัวหลักล้านมาตั้งแต่วันที่เขาสามารถเอาชนะโจนาธานแฮกเกอร์ตี้แล้วก็ได้แชมป์โลก ONE มานะครับแล้วหลังจากนั้นครับที่เขาโลดแล่นในสังเวียน ONE เนี่ยเขาก็จะได้ค่าตัวมากถึงหลักล้านเลยครับเรามาตีตัวเลขกันกลมๆครับในการชก2ไฟต์ของเจ้ารถถังนะครับก็ไฟต์ละ1ล้านบาท2ไฟต์ก็เป็น2ล้านบวกโบนัส 1.7 ล้านนะครับก็เป็น 3.7 ล้าน แต่จะบอกตรงๆนะครับว่าจริงๆไฟแรกผมว่าได้มากกว่า 1 ล้านอย่างแน่นอนนะครับ 3.7 ล้านครับคือเงินที่รถถังสามารถหาได้ในเวลา 6 เดือน แต่ว่าสำหรับเส้นทางนักสู้ของรถถังนะครับก็ดูเหมือนจะยังอีกยาวไกล เพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับภารกิจสำคัญที่รออยู่ในศึก ONE มวยไทยเวิลด์กรังด์ปรีซ์นะครับ ก็เขาจะพบกับซาวาสไมเคิลครับกำปั้นจอมบูชาวไซปรัสในรอบรองชนะเลิศเพื่อที่จะลุ้นคว้าตั๋วเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศและก็การคว้าเข็มขัดสีเงินอันทรงเกียรติมาครองด้วยครับนี่ก็ถือเป็นข้อมูลและก็บทความสั้นๆนะครับที่นำมาแชร์กับเพื่อนๆช่อง YouTube Sor phattanachai ครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นนะครับได้รับรู้รับฟังไปด้วยกันแล้วก็ที่สำคัญครับฝากกดติดตามครับยอด Subscribe จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ